เตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆ
ค่ะ
<laughs> มาดูกันอีกหนึ่งเรื่องในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าพูดถึงเสน่ห์ของจังหวัดเชียงใหม่นี่มีเยอะมาก
ค่ะ มากมาย
เยอะมากนะคะ แลนด์มาร์กก็มีเยอะนะคะ แต่ที่เป็นเสน่ห์และอยู่คู่จังหวัดเชียงใหม่มาอย่างยาวนานถึง ห้าสิบ ปี ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของนั่งสามล้อถีบนั่นเอง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมกันมากเลยนะคะ นั่งสามล้อแรงคนค่ะ หรือว่าสามล้อถีบชมเมืองเชียงใหม่กันอย่างคึกคักในช่วงที่ผ่านมา ส่วนใหญ่คนปั่นสามล้อเนี่ยเป็นผู้สูงวัยค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นน่องเหล็กรุ่นสุดท้าย เพราะว่าไม่มีผู้สืบทอดค่ะ บรรยากาศการท่องเที่ยวหลังมีการเปิดประเทศทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาชมความสวยงามทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนหนึ่งมาใช้บริการนั่งสามล้อปั่นค่ะ ที่อยู่คู่กับเมืองเชียงใหม่มาอย่างยาวนานเกือบ ห้าสิบ ปีแล้ว ซึ่งนักท่องเที่ยวจะนั่งจากตลาดต้นลำไยชมเมืองไปตามถนนท่าแพ ถนนราชเชียงแสน ถนนช่างหล่อเลี้ยวเข้าไปคูเมืองไปตลาดประตูเชียงใหม่ ไปตามถนนพระปกเกล้า และจุดหมายคือที่วัดเจดีย์หลวงค่ะ ระยะทางรวมๆอยู่ที่ประมาณ สอง กิโลเมตร เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยคึกคักมากเลยค่ะ รวมทั้งบริเวณประตูท่าแพก็จะมีนักท่องเที่ยวไปถ่ายภาพกับฝูงนกพิราบ ซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ ท่านนี้เป็นผู้ขับเลยนะ ชื่อว่านายชิดทาตุ้ยอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ขออนุญาตเรียกคุณพี่นี่
ค่ะ
<laughs> อายุ เจ็ดสิบสอง แล้วเนี่ยนะคะ บอกว่าเรียกพี่เถอะ เรียก เรียกพี่แล้วชุ่มชื่นหัวใจนะคะ บอกว่าสุขภาพเนี่ยยังแข็งแรง ยึดอาชีพปั่นสามล้อมานานเกือบ ห้าสิบ ปี ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆค่ะ ก็ซื้อรถสามล้อปั่นมือสองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ตอนนั้นซื้อมาเนี่ยคันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะเขาบอกว่าหากตอนนี้เนี่ยสมมุติว่าคุณสมสกุลอยากจะได้สามล้อใหม่
ค่ะ
เจ็ดหมื่นค่ะ
อือหือ รถมอเตอร์ไซค์เลยนะ
เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น บาทนะคะแล้วก็ยึดอาชีพนี้เนี่ยมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนี่ยจนมาถึงปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีลูกค้าขาประจำนั่งจากกาดหลวงไป อ่า ย่านถนนท่าแพบ้าง ก็จะคิดราคาเนี่ยกันเองประมาณ สามสิบ บาท ช่วงนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลับมาแล้วค่ะ แล้วก็จะมีไกด์นำนักท่องเที่ยวมาใช้บริการ ส่วนใหญ่ที่เขาชอบชอบเลยคือเป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปตอนนี้ตอนนี้เองเนี่ยก็จะได้รับค่าจ้างครั้งหนึ่งก็ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเนี่ยแหละค่ะ
อื
บางครั้งก็จะมีค่าทิปจากนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ม
คุณพี่ชิดนะบอกว่าในส่วนของของคุณพี่เนี่ยนะ ของตัวคุณพี่เองเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นสุดท้าย ไม่มีใครมายึดอาชีพนี้ต่อค่ะ ลูกเนี่ยก็โตๆกันไปหมดละมีครอบครัว มีการมีงานทำที่มั่นคงค่ะ ในอนาคตอาชีพนี้อาจจะหมดไปตามกาลเวลานะ ปัจจุบันก็มีคนที่ยังยึดอาชีพนี้อยู่เนี่ย เอาจริงๆไม่ถึง หนึ่งร้อย คน คุณพี่ชิดบอกว่าส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
อายุมากแล้วด้วย
จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราจัดแบบชมรม
โอ้